นี่รายการตะลอนทัวร์ใช่ไหมนี่มันกี่โมงยามเนี่ย
ใช่ครับ
เรื่องอื่นแบบถนัดกันแท้เรื่องเวลาไม่เคยตรงกันเลย
ว่าใคร
ทุกคนทุกคนรออยู่ให้ไวด้วย
ว่าใครว่าใครว่าใคร
อืม
ว่าใครฮะนะว่าใคร
เอ้ยพี่อย่ามีเรื่องกันอย่ามีเรื่องกัน
โอ้โห
อย่ามีเรื่องกันอย่ามีเรื่องกันครับผม ถึงเวที
พี่ติงพี่ติงนี่ดิ
ถึง ถึงเวทีกี่โมงครับพี่เอส
เดี๋ยวก็ถึงแล้ว
ไม่ใช่หมายถึงว่า standby กันกี่โมง
ไม่ใช่เราเรานัดคุณกี่โมง
สิบสิบ สิบสี่สามศูนย์
สิบสี่สามศูนย์นี้กี่โมง
สิบสี่สามศูนย์
คุณต้องมา standby สิบสี่สามศูนย์ในรถต้องเคลื่อนไม่ใช่สิบสี่สามศูนย์ค่อยมา
หมายหมายถึง หมายถึงว่าหมายถึงว่าล้อหมุน
ใช่
หมุนล้อ
ล้อหมุน
เอาแม่แรงมา ยกขึ้นแล้วก็หมุน
อะไรนะนะฮะ
เอาแม่แรงมา
น้าไปเล่นตรงนู้น เอามาแล้วครับผม โจมอร์นิ่งมาแล้วครับสวัสดีครับ
กี่โมงคุณโจ้
สองทุ่มสองโมงครึ่ง
สองโมงครึ่งผมบอกให้ล้อคุณเนี่ยหมุนออกจากนี้ไป
ไม่แปลผมช้าไปห้านาที
ไม่ใช่เรื่องอื่นทำไมคุณตรง
แล้วผม